หลังจากที่รัฐบาลได้ประกาศแจกคูปองกระตุ้นเศรษฐกิจ ห้า เท่าคนละ ห้าพัน เหรียญไต้หวัน และเริ่มแจกเริ่มใช้ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมเป็นต้นไป กระทรวงเศรษฐการไต้หวันก็เปิดตัวคูปองอร่อยเหาะอีก สี่ ล้านใบนะครับ ใบละ ห้าร้อย ซึ่งเดิมนั้นจะใช้วิธีการจับสลากครับ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนวิธีใหม่ไม่ต้องจับสลาก เพียงแต่ต้องมือไวและตาไวด้วยลงทะเบียน สี่ ล้านรายแรกรับไปเลยครับ คูปองอร่อยเหาะใช้สำหรับซื้ออาหาร เครื่องดื่ม ทั้งในร้านหรือแผงลอยก็ได้ รวมไปจนถึงร้านเบเกอรี่ด้วย ใช้งบประมาณ สองพัน ล้านคาดกระตุ้นเม็ดเงินในส่วนนี้ได้เป็นทวีคูณถึง สี่พัน ล้านครับ ครับคุณเหอจิ้นชังนะครับ อธิบดีกรมวิสาหกิจขนาดกลางและย่อม เอส เอ็ม อี ไต้หวันบอกว่า วางแผนแจกให้แก่ประชากรไต้หวัน ยี่สิบสาม ล้านคนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือประมาณ สี่ ล้านใบ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้วิธีดึงดูดให้ผู้บริโภคใช้คูปองแบบดิจิทัลให้มากขึ้น จึงแจกเฉพาะผู้ที่ใช้คูปองดิจิทัลเท่านั้น คูปองเสริมประเภทอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ต้องใช้คูปองดิจิทัลเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์นะครับ คุณซูหวนหลิง อธิบดีกรมการค้ากระทรวงเศรษฐการไต้หวัน ระบุเหตุผลที่ไม่จับสลากแต่ใช้วิธีมาก่อนได้ก่อนช้าหมดอดนะครับ โอกาสหน้ามาใหม่ว่าเราได้ไปศึกษาประสบการณ์ของปีที่แล้ว ที่แจกคูปอง สาม เท่า การจำหน่ายปลีกก็รวมไปจนถึงร้านอาหารและเครื่องดื่มด้วย ตอนที่พวกเขารับคูปองมาก็จะส่งผลเพิ่มมูลค่าให้แก่คูปองได้ประมาณ สองถึงสาม เท่า เราก็ใช้ตัวเลขนี้มาประมาณการคูปองอร่อยเหาะแจกออกไป สองพัน ล้าน ถ้าได้ผล สอง เท่าก็จะมีเม็ดเงินในส่วนนี้ไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของท้องถิ่นต่างๆนั้นก็ได้ระดมโปรโมทกันอย่างเต็มที่ทั้งแจกทั้งแถมทั้งจับสลากแต่ใช้ได้เฉพาะที่เป็นคูปองแบบกระดาษเท่านั้นซึ่งอาจจะลดทอนแรงดึงดูดของคูปองดิจิทัลของส่วนกลางได้คุณเฉินเจิ้งฉีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเศรษฐการไต้หวันก็บอกว่ากระทรวงเศรษฐการนั้นก็ยินดีที่ส่วนท้องถิ่นต่างๆเร่งโปรโมทเสริมคูปองห้าเท่าแม้จะจำกัดเฉพาะคูปองกระดาษแต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้กระทรวงเศรษฐการนั้นก็กำลังคิดหาวิธีให้คูปองดิจิทัลนั้นใช้ได้กับการโปรโมทของส่วนท้องถิ่นด้วยซึ่งก็กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ครับกฤษณัย สารพาสรายงาน